ไปดูบาเยิร์น มิวนิกหน่อย ซีซั่นนี้เขามาแน่เลย
ก็อารมณ์คล้ายๆกับบาเยิร์นในสมัยก่อนนะครับก็คือถ้าหากนัดไหนพลาดไปปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมต่อมาที่เจอเขาเนี่ยคือที่ระบายอารมณ์เลยนะครับไปแพ้บาร์เซโลนามาเสร็จเจอโบคุ่ม
โดนสนามอารมณ์
ซึ่ง <laughs> ทีมมวยอ่ะก็โดนสิครับเสือใต้ในยุคของกอมปานีนี่แต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกคงต้องปรับแหละครับจะไปบุก
ค่ะ
ตลอดเวลามันก็คงสู้พวก ทีมเก่าๆไม่ได้
โอ้แต่บาเยิร์น ผลงานในแชมเปี้ยนลีกไม่ดีเนาะ
ไม่ดีครับเขาห้าวครับกอมปานีนี่ต้องเตือนอ่ะ เขาแบบลุยแหลกนะครับโอลิเซ่ ยิงฟรีคิกไปก่อนครับหลังจากนั้นเป็นมูเซล่าครับหายเจ็บกลับมาก็ทำประตูได้เลยครับนาที 26 ก็จบครึ่งแรกนำ 2-0 ครับสำหรับเสือใต้นะครับเมื่อคืนถ่ายทอดสดตอน 3 ทุ่มครึ่ง เสร็จแล้วในครึ่งเวลาหลังครับก็ บุกต่อนะครับบาเยิร์นลูกได้เสียดีมากครับ เป็นสไตล์กอมปานีเลยครับคือเหมือนกับแมนซิตี้ครับเขาไม่มีหยุดนะฮะ 2-0 จะ 3-0 ครับแฮร์รี่เคน บอลจากตรงกลางนะครับ แล้วก็แทงไปและเห็นมาอลอนโซเสมออีกแล้ว
โอ้นี่มนต์ขลังมีเมื่อกี้คนทักเลยบอกมนต์ขลังเริ่มเสื่อมยังครับ
โอ้เสื่อมสักพักแล้วครับ โดนยิงเองในช่วงท้ายตลอดครับแล้วก็เอียงมาปั่นเลยครับอารมณ์ไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ลงครับเลรอยซานเน่ โอกาสย้ายสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ใช่ ซาเน่ลูกนี้มองข้างหลังนะ
หายไปเลย
ลูกฟันได้เหมือนกันนะ
อ๋อมัดจุกนะ
มาจุก
20 นาทีสุดท้ายกดอีกโอ้โหปั่นข้างๆ คิงซี่โกมันครับแม่ปีกของเสือใต้เริ่มมาแล้วนะครับ ผมมองว่าฤดูกาลที่2น่าสนใจมากว่ากอมมานีคือปีนี้คงอย่างเงี้ย เสมอบ้าง ชนะขาดนัดต่อไปอาจจะแพ้อะไรเงี้ยแต่ถ้าให้เขาสัก2 ปีนี่นะ น่าจะทรงดีอ่ะต้องชมแม็กซ์เอเบิลนะที่แบบ ยืนยันว่าไม่เอากุนซือหมดยุค ผมจะเอา กุนซือยุคใหม่ซึ่ง ต่อสู้เสียงวิจารณ์นะเพราะว่ากอมมานีนี่ทีมพาเบอร์ลี่ตกชั้นอ่ะคุณจะต้องผ่านบอร์ดกี่ขั้นนะ ใช่ไหมครับสุดท้ายชนะ 5-0 เลยครับโหแบบ
ค่ะ
สวยสดงดงามจริงครับ
อย่างรอ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทำให้เป็นจ่าฝูงอีกครั้งนะคะมี20แต้มเท่ากับไลป์ซิกแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าทั้ง11ลูกเนี่ย
<laughs> เก่งมากนะครับกอมมานีนะครับ
เก่งนะ มาดูคู่ที่ทาง PPTV ถ่ายทอดสดเมื่อวันเสาร์
ครับ
เป็นดอร์ทมุนด์ค่ะที่ตอนนี้บอกเลยออกอ่าวออกทะเลมากยังหาทางกลับฝั่งไม่เจอนะเจอกับเอาส์บวกแพ้เอาส์บวก1ประตูที่1-2นะคะแล้วก็นักเตะเจ็บอีก3คนในเกมนี้มีทั้งอันทอนเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาซาบิเซอร์เจ็บหลังเลียสันเจ็บสะโพกตอนนี้แนวรับโอ้โหต้องบอกว่าจากธงเหลืองเป็นธงแดงแล้วอะ
โอ้โห ไม่เหลือใครแล้ว <laughs>
คือ <laughs> นึกออกปะ คือเห็นภาพไหมจากธงเหลืองตอนนี้เป็นธงแดงแล้วค่ะ
วิกฤต
ไม่รู้จะเอายังไงแล้วก่อนหน้านี้เชอเล่กับกูโต้เจ็บใช่ไหมแล้วก็พักกันยาวๆทั้งนั้นเลยแต่มีเชอเล่น่าจะถึงช่วงเบรกทีมชาติประมาณเดือนพฤศจิกายนน่ะ นะโอ้โหตอนนี้เนี่ยมีชลอตเทเบกเหลืออยู่คนเดียวที่เป็นเซนเตอร์ตัวหลัก
เหลือตัวเดียว
นะคะ
เราต้องเอาเอเวอเรสต์จันไปยืนเซนเตอร์นี่ไง
ทีนี้เนี่ยตอนนี้สถานการณ์ของนูริซาฮินต้องบอกเลยว่าไม่น่าจะดีแล้วค่ะ
ครับ
มีดิทมาฮามันแต่จริงๆนะอยากจะบอกว่าฮามันพูดอะไรก็ไม่ต้องไปฟังเขาเยอะหรอก <laughs>
อย่าไปฟังเยอะ แกกับซูเน็ตใครหนักกว่ากัน น่าจะฮามันนะ
ฮามัน
เนาะ
ฮามันนี่เพิ่งมาหนักช่วงหลังๆนะ
toxic มากเลยนะ
เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ฉันแบบ
นั่นน่ะสิฮะ
อ่ะก็ให้สัมภาษณ์กับสกายเยอรมนีค่ะบอกว่าหลังจากผ่านไป10นัดเนี่ยดอร์ทมุนด์แพ้3จาก4นัดหลังสุดทุกรายการตอนนี้เขาเชื่อว่านักเตะดอร์ทมุนด์มีหลายคนที่เริ่มไม่หนุนหลังนูริซาฮีนละนักเตะมีอำนาจในมือมากเกินไปสโมสรเนี่ยต้องเป็นคนตัดสินใจว่าใครคือโค้ชแต่จริงๆอ่ะซาฮีนเป็นโค้ชอายุน้อยต้องได้เวลามากกว่านี้คำถามคือดอร์ทมุนด์จะยอมให้เวลากับซาฮีนมากแค่ไหนเพราะฤดูกาลนี้มันดันเริ่มต้นได้แบบแย่เกินไป
ใช่ครับ
อันนี้แต่อันนี้พูดน่าคิดปกติแกจะพูดอะไรแบบ เลอะเทอะกว่านี้ <laughs> แต่อันนี้พูดได้คิดว่าใช่
<laughs>
คือถ้ามองในมุมของโค้ชอายุน้อยแล้วให้โอกาสเขามาคุมทีมมันก็ต้องให้เวลาเขาแหละ
อืม
แต่ทีเนี้ยพอออกสตาร์ทได้ไม่ดีเลยจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าความอดทน
ครับ
ที่ดอร์ทมุนด์หรือว่าความรอคอยของแฟนๆดอร์ทมุนด์จะให้กับนูริซาฮินได้มากแค่ไหนเพราะว่ามันเริ่มด้วยการที่ถามว่าแฟนดอร์ทมุนด์เชื่อมั่นในนูริซาฮินขนาดนั้นไหมก็คงไม่อ่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอผลงานมันไม่ดีมันก็ น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าโค้ชยุคใหม่อะครับเขาตกหลุมพรางตัวเองอะครับคุณผู้ชมไปดูได้เลยครับ ที่ผมกล้าฟันธงไปตั้งแต่แรกว่านูริซาฮินไม่น่ารอดจนจบซีซั่นเนี่ยผมไม่ได้บอกเขาไม่เก่งนะครับแต่ว่าพวกนี้เขาชอบสตาร์ทด้วยบอลสวยก่อน
อ่ะ
บอลเซตบิวดีๆแล้วนักเตะมันไม่ถึงพอนักเตะไม่ถึงอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไปป้อนโปรแกรมให้ยากๆเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่จบไม่สวยแต่อนาคต ถ้าหากเขามีประสบการณ์กับดอร์ทมุนด์แล้วเขาจะไปต่อสักทีมเล็กหน่อยคือเขามาด้วยความเป็นตำนานอะ แต่ถ้าเขาคือประสบการณ์อย่างเงี้ยมันต้องแบบ ฮอฟเฟนไฮม์ก่อนอะ
ใช่ไหมค่อยๆไต่ขึ้นมาเนาะ
มาโหมาคุมดอร์ทมุนด์เงี้ยมันยาก
พอก้าวขึ้นมาดอร์ทมุนด์เราเคยคุยกันเรื่องนี้ละนานมาแล้วเนาะป๊อปเรื่องของบันไดในการ
ใช่เจอลาดเงี้ยนะ
ขึ้นมาเป็น ใช่ถ้าคุณก้าวผิดมันมีสิทธิ์ที่จะแบบเอาพูดถึงเจอหลาดอ่ะ ก็เป็นเสียดายเหมือนกันนะ
ครับ
การตัดสินใจที่ไปคุมทีมใช่ตอนเรนเจอร์นะโหเป็นตัวความหวังเลยอ่ะแล้วพอไปตอนนั้นวิลล่าใช่ไหมแต่วิลล่าเนี่ยก็เริ่มแบบโหเริ่มเจองานยากละ
จากเลนเจอร์ดีมากนะโอ้โห ใช่ครับ ครับ
แล้วแบบ
ไปซาอุเลย
แล้วไปซาอุเลยเสียแบบเสียดายเหมือนกันนะแล้วที่ซาอุตอนนี้ก็คือบอกเลยว่างอนแง่นนะคะไม่ได้ดีเลยนะทีมของเจอราร์ด
ใช่ คือมันอยู่ได้เพราะว่าเขาเป็นขวัญใจของเจ้าของเงี้ย
ใช่โอ้เจ้าของชอบตามใจสุดฤทธิ์
แค่นั้นนะ ครับ